การดูดวงเนี่ยครับหลายๆคนคงทราบว่ามันคือการรวบรวมของสถิติ ถ้าคนลายมือแบบนี้โหงวเฮ้งแบบนี้เกิดในช่วงเวลานี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นแบบนี้ ทั้งหมดคือสถิติครับซึ่งผ่านตำราผ่านการเรียนรู้และผ่านการถ่ายทอดมารุ่นต่อรุ่นจากอดีตมาจนปัจจุบันแค่เรียก Big Data ถ้าปัจจุบันคือ AI อ่ะไม่ต้องดูดวงครับผมก็ทำนายได้ชัดเลยว่าชีวิตคุณดีขึ้นได้แน่นอน
สิ่งเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่
วันนี้ชวนมาดูดวงกันครับไหนใครชอบดูดวงบ้างยกมือขึ้นครับ นะ ผมเชื่อว่าการดูดวงเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยต้องเคยผ่านการดูดวงมาแล้วนะครับในการดูดวงเนี่ยมันมีศาสตร์การดูดวงเยอะมากๆเลยนะครับลองมาดูว่ามีอะไรบ้างอันแรกครับคือไพ่ครับไพ่ก็มีหลากหลายครับแต่ไพ่ที่ดังมากๆคือไพ่ทาโร่รู้จักไหมเคยดูไหมไพ่ทาโร่เนี่ยมีมานานมากแล้วครับแล้วไพ่ทาโร่เนี่ยครับเขาบอกแต่ละใบเนี่ยจะทำนายดวงของเราเนี่ยครับในแต่ละมิติต่างๆครับแล้วเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในการดูดวงที่แม่นมากๆอันนั้นคือแบบแรกแบบที่2ครับแบบที่2ที่ชัดเจนมากๆแล้วเรารู้จักกันอย่างดีคือการดูดวงแบบไทยๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยดูนะดูว่าวันเดือนปีเกิดยังไงนะครับดูว่าตกฟากยังไงดูเอาตัวเลขต่างๆเนี่ยนะมาทำนายควบคู่กับดวงดาว อันนี้คือศาสตร์การดูดวงของไทยครับมีอะไรครับมีการดูโหงวเฮ้ง คิ้วแบบนี้ตาแบบนี้จมูกแบบนี้ปากแบบนี้รูปหน้าแบบนี้เป็นยังไงโหงวเฮ้งก็เป็นศาสตร์การดูดวงซึ่งได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับโหงวเฮ้งแบบนึงนะครับน่าจะมีนิสัยแบบนึงโหงวเฮ้งแบบนี้จะประสบความสำเร็จแบบนี้แตกต่างกันออกไปนะครับมี3แบบแล้วนะแบบที่4ครับคือการดูดวงด้วยการเขาเรียกว่าการพยากรณ์ การพยากรณ์จะมีหลายอย่างครับผมเคยเห็นที่เป็นบอกว่าดูผ่านไฟให้เรานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามและมีเปลวเทียนใช่ไหมครับและดูผ่านเปลวเทียนผ่านไฟไปแล้วดูดวงได้นี่นะครับดูลายมือครับ ดูลายมือเนี่ยทุกคนเคยดูแน่นอนแปลกมากครับลายมือก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเพราะลายมือของเราเนี่ยนะครับเราดูลายมือเนี่ยเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนนะครับช่วงหนึ่งลายมือเราเป็นแบบนึงอีกช่วงหนึ่งเฮ้ยลายมือมันเปลี่ยนแล้วเส้นแต่ละเส้นเนี่ยล้วนมีความหมายการดูดวงอย่างที่บอกมันมีหลายอย่างเราชอบดูดวงแบบไหนครับ ผมเองเนี่ยโดยพื้นฐานสมัยก่อนเนี่ยต้องกระซิบว่าผมไม่เชื่อเรื่องการดูดวงสมัยก่อนนะครับจนกระทั่งตอนเรียนจบชั้นมัธยมตอนนั้นเนี่ยต้องมีการสอบเข้ามหาลัยเราก็ลุ้นว่าเราจะสอบได้หรือเปล่านะเราจะเข้ามหาลัยได้หรือเปล่าปรากฏว่านอกจากเราลุ้นแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ลุ้นกว่าครับคุณแม่ผมก็ลุ้นว่าอยากให้สอบเข้าให้ได้คุณแม่บอกว่าเนี่ยไปดูดวงกับคนตาบอดคนนึงสิคนนี้ดูแม่นมากเลยมีคนแนะนำคุณแม่นะครับแล้วคุณแม่บอกว่าเนี่ยอยากให้ดูให้ลูกชายผมมาตอนนั้นไม่เชื่อนะครับผมก็เลย ตามใจคุณแม่ไปดูดวงแล้วกันกับผู้ชายคนหนึ่งครับเป็นคนตาบอดจำได้ดีอยู่แถวตลาดนัดบองมาเช่โอ้โหจำแม่นมากตอนนี้ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับชายตาบอดท่านนั้นเนี่ยครับเป็นคนดูดวงซึ่งดังมากๆตอนนั้นผมใช้เวลาในการรอดูคิวเนี่ยครับกว่าจะได้ไปดูเนี่ยประมาณสักเกือบ2 เดือนนะครับช่วงนั้นเนี่ยกำลังเตรียมเพื่อจะสอบเข้ามหาลัยจำได้พอไปดูหมอดูตาบอดใช่ไหมครับแกก็เริ่มต้นจากการที่เราไปนั่งข้างหน้านะครับและแกก็เริ่มจับหน้าครับจับจมูกนะครับจับ ส่วนของใบหน้าเราจับหน้าเราจับหัวเรานะครับแล้วก็จับตัวเรานะครับสักพักหนึ่งครับแกก็นิ่งไปแล้วก็ด้วยความที่แกตาบอดเนอะนะครับแกก็นิ่งและคิดอะไรบางอย่างนะครับและแกก็พูดว่าเนี่ย น้องเนี่ยสอบเข้ามหาลัยได้แน่นอนนี่ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่สมัครสอบเลยนะแล้วก็บอกว่า เขาว่าหลับตานะครับเพราะตาบอดนะเขาหลับตาเขาเห็นว่าผมสอบติดมหาลัยแน่นอนและเป็นมหาลัยธรรมศาสตร์ด้วย ไม่น่าเชื่อครับ ผมติดธรรมศาสตร์จริงๆ นะครับแล้วหมอดูบอกว่าเนี่ยเรามีพี่น้องคนหนึ่งใช่ไหม นะครับแล้วก็ทายหลายๆอย่างซึ่งผมก็แบบว้าวมากแล้วมันเป๊ะแบบปึ้ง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 มากๆเลยนะครับแล้วก็ทายหลายๆอย่างซึ่งค่อนข้างตรงมาก ปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่าหมอดูตาบอดท่านนั้นยังอยู่หรือเปล่าแต่จะบอกว่าแม่นมากๆเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากผมเรียนจบแล้วตอนนั้นทำงานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับด้วยความที่เราเรียนที่ธรรมศาสตร์นะครับตรงท่าพระจันทร์เนี่ยครับก็โอ้โหเป็นแหล่งเลยนะครับ มีวันหนึ่งครับตอนนั้นเรียนจบแล้วอายุประมาณสัก 26-27 ละตอนนั้นเนี่ยก็พาเพื่อนๆไปหาของทานแถวท่าพระจันทร์ตอนนั้นจำได้ไปกัน5คนนะครับมีผมนะครับเพื่อนอีก2คนนะครับและอีก2คนเนี่ยเป็นรุ่นน้องรุ่นน้อง2คนนี้เป็นผู้หญิงครับและหนึ่งในคนนั้นเนี่ยหนึ่งในผู้หญิงคนหนึ่งนะครับใน2คนนะผมแอบปิ๊งอยู่ นะแอบปิ๊งอยู่ตอนนั้นก็ไปดูดวงครับ ก็หลายๆคนก็ดูแต่ผมไม่ดูตอนนั้นเราพาเขาไปดูนะครับก็มีคนแนะนำว่าไปดูหมอดูคนนี้สิตรงท่าพระจันทร์นะครับผมก็พาเพื่อนๆ4คนเนี่ยไปดูเพื่อนผม2คนดูเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็น้องๆผู้หญิงอีก2คนนะครับน้องคนสุดท้ายครับไปดูก็คือคนที่ผมแอบปิ๊งเนี่ยนะครับ หมอดูท่านนั้นดูลายมือครับ พอดูลายมือเขาบอกว่าเนี่ยดวงคุณตอนเนี้ยดวงเนี่ยน่าจะพบเนื้อคู่แล้วล่ะนี่อย่างนั้นเลยนะครับ น้องท่านนั้นก็ถามว่าเนี่ยเนื้อคู่เป็นแบบไหนหมอดูบอกเนื้อคู่นะรูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้เขาอยู่ใกล้ตัวคุณมากๆเลยนะ จินตนาการนะผมแอบชอบน้องเขาอยู่นะครับหมอดูก็พูดอย่างนี้ครับผมว่าเอ้ยทำไมรู้สึกหมอดูรู้จังนะครับแล้วหมอดูก็ดูว่าคนนี้น่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้อายุน่าจะมากกว่านะเนี่ยเหมือนคนนี้เลยแล้วก็ชี้มาที่ผมครับ ไม่น่าเชื่อนะครับแม่นมากๆครับปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็เป็นแฟนกับน้องคนนั้นแล้วก็แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วแม่นยังไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นศาสตร์ของการดูดวงเนี่ยเป็นศาสตร์ที่หลายๆคนเนี่ยนะครับชอบมากๆเลยเพราะอะไรครับเพราะมันคือการได้เห็นว่าอนาคตข้างหน้าของเราเนี่ยจะเป็นยังไงแน่นอนครับสิ่งที่เราอยากจะรับฟังก็คือว่าเราทุกคนอยากดวงดีหมดแหละจริงป่ะนะครับอยากดวงดีหมดแหละนะครับแต่อย่างที่บอกครับการดูดวงเนี่ยครับหลายๆคนคงทราบว่ามันคือการรวบรวมของสถิติ ถูกปะนะครับเขามีสถิติว่าถ้าคนลายมือแบบนี้นะครับมีแนวโน้มว่าจะเป็นแบบนี้โงเ่เฮงแบบนี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นแบบนี้เกิดในช่วงเวลานี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นแบบนี้นะครับทั้งหมดคือสถิตินะครับซึ่งผ่านตำราผ่านการเรียนรู้และผ่านการถ่ายทอดมารุ่นต่อรุ่นจากอดีตมาจนปัจจุบันเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นการแค่เรียก Big Data ถ้าปัจจุบันคือ AI อ่ะนะครับผมว่าศาสตร์ของหมอดูเนี่ยก็คือ AI ที่แบบ สืบทอดกันมานะครับคราวนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะผมเคยถามหมอดูครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะชีวิตต้องเป็นไปตามดวงหรือเปล่า พวกเราคิดว่าไงครับชีวิตเราต้องเป็นไปตามดวงไหม คำถามนี้น่าสนใจครับผมก็ถามคุณหมอดูหลายๆคนนะครับหมอดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคำกำหนดว่าโชคชะตาฟ้าลิขิต เคยได้ยินไหมครับโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตเราก็สามารถลิขิตได้ด้วยตัวเอง คำพูดที่หมายความว่าไงครับบางทีเนี่ยครับที่บอกพรหมลิขิตเนี่ยพรหมจะลิขิตมาสองทางซ้ายกับขวาไอ้จังหวะนั้นนะครับเราต้องเลือกเองว่าเราจะไปซ้ายหรือไปขวาจริงป่ะ ในทุกๆครั้งในการดำเนินชีวิตครับเราล้วนมีทางเลือกเสมอ เราเลือกอะไรเราตัดสินใจด้วยตัวเราเองเราสามารถที่จะกำหนดโชคชะตาของเราได้ไหมแน่นอนครับพื้นดวงแต่ละคนมีแต่เราเองก็สามารถกำหนดโชคชะตาเราได้ข้อหนึ่งครับเราคิดอะไรนะครับเขาบอกวิธีคิดจะกำหนดวิธีการการกระทำและผลลัพธ์จริงป่ะเราคิดอะไรมันเกิดจากการที่เราไตร่ตรองแล้วนะครับพอเราคิดอะไรแนวโน้มเราจะไปด้านนั้นจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดถึงสำคัญ mindset เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราคุยกันตลอดว่ามันสำคัญมากๆเราคิดอะไรเราคิดบวกหรือเราคิดลบเอาพื้นฐานง่ายๆเราคิดบวกหรือเราคิดลบเรื่องบางเรื่องครับคนมองลบ เรามองหาเรื่องดีๆในสิ่งที่เกิดขึ้นได้หรือเปล่าเรื่องบางเรื่องนะครับเรามองบวกมากจนเราไม่ระแวดระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเราเจออะไรก็แล้วแต่เรามีวิธีคิดแบบไหนมันจะนำพาให้พฤติกรรมการกระทำและผลลัพธ์เราเป็นแบบนั้น ข้อ2ครับ เราคิดแบบไหนแล้วเราอ่านอะไร เราบริโภคอะไรเรากินอะไร นะครับสิ่งเหล่านี้ก็มีส่วนจริงป่ะครับถ้าเราอ่านหนังสือดีๆนะเรารับสื่อข้อมูลดีๆนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลตรงกับวิธีคิดเรา ปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่เรารับสื่อได้ง่ายมากครับไม่เหมือนสมัยก่อนครับสมัยก่อนมี3 5 7 9การ์ตูนก็มีดราก้อนบอลโดเรมอนคือมันมีทางเลือกอยู่ไม่เยอะ ปัจจุบันเนี่ยสื่อต่างๆมันถาโถมเข้ามาครับคำถามก็คือเราอ่านอะไรเรารับสื่อแบบไหนนะครับเราอ่านอะไรเรารับสื่อแบบไหนเราก็มีแนวโน้มว่าวิธีคิดเราจะถูกชี้นำไปด้านนั้น ผมเองเป็นคนหนึ่งครับซึ่งผมไม่ค่อยฟังข่าวลบๆเลยเพราะอะไรครับผมเชื่อว่าฟังปุ๊บจิตตกครับเรารับสื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันส่งผลตึ้งถึงข้อแรกก็คือวิธีคิดเราเป็นแบบนั้นเลยจริงไหมแล้วเราก็จะย้ำอยู่กับเรื่องนั้นนะนานๆแล้วเดี๋ยวนี้ด้วยอัลกอริทึมของ Facebook เอง YouTube เอง TikTok เองอะไรก็แล้วแต่ครับมันจะนำพาให้ถ้าเราสนใจเรื่องไหนเราดูเรื่องไหนเนี่ยครับมันจะฟีดข้อมูลเรื่องนั้นนะเข้ามาเรื่อยๆเลยแล้วมันก็มีผลครับเพราะอะไรครับเพราะเรารับแต่เรื่องลบๆมาเราอ่านเรื่องลบๆเราเสพสื่อเรื่องลบๆนะครับวิธีคิดเราก็ดิ่งลงโดยที่เราไม่รู้ตัว เคยได้ยินไหมครับว่าเราคือค่าเฉลี่ยของ 5 คนครับที่เราสนิท สมมุตินะครับตอนเด็กๆนะครับ มีคน 5 คนนะครับเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมาก ผมเป็นคนที่ 6 ผมเรียนไม่เก่งเลยแต่ผมไม่สนิทคนเก่งสักพักครับจะมีคนเก่งเพิ่มขึ้นอีก1คนคือผมครับ ผมสมมุติไม่ชอบเตะบอลแต่เพื่อนผม5คนเตะบอลหมดพวกเราว่าวันหนึ่งผมเตะบอลเก่งไหมครับเป็นธรรมดา มีภาพออกไหมครับเราจะเป็นแบบไหนที่ดูว่าค่าเฉลี่ยของ5คนที่เรารู้จักที่เราสนิท สังเกตนะครับคนหุ่นดีนะครับเฮ้ยทำไมเพื่อนๆหุ่นดีหมดนะเขาพาไปออกกำลังกายครับเขาพาไปฟิตเนสครับ เขาพากันดูแลสุขภาพครับเนี่ยเราคบคนแบบไหนแนวโน้มเราจะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเราคบคนที่มีฐานะคนที่มีฐานะเนี่ยนะครับผมไม่บอกให้เราคบแต่คนรวยนะครับแต่คนที่มีฐานะดีเนี่ยครับส่วนใหญ่วิธีคิดบางอย่างเนี่ยเขาจะแตกต่างจากคนทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคบคนที่มีฐานะดีนะครับเราจะได้วิธีคิดในการสร้างเนื้อสร้างตัววิธีคิดในการเติบโตเราจะมี personal growth ของตัวเราเหมือนเด็กๆอะครับถ้าเราอยู่ห้องคิงวันหนึ่งเราเก่งแน่นอนครับเราอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งของห้องคิงครับแต่ขอแค่อยู่ในกลุ่มห้องคิงวันหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นคนหนึ่งครับซึ่งเป็นคนที่เรียนเก่งเหมือนกันครับย้อนกลับไปครับเราคบคนแบบไหนพอเราคบคนแบบไหนปุ๊บเราจะคุยเรื่องเหล่านั้นน่ะกับเขาเรื่อยๆครับมันก็มีแนวโน้มให้เราอ่ะมีวิธีคิดเป็นแบบพวกเขาเองถูกไหมครับทวนนะอันแรกครับเราอ่ะคิดแบบไหนอันที่สองครับ เราอ่านอะไรเราเสพสื่ออะไรเรากินอะไรเข้าไปเป็นข้อมูลให้เราตัวเรา3ครับเราคบคนแบบไหนและ4สุดท้ายครับเราใช้ชีวิตแบบไหน นะครับการใช้ชีวิตแบบไหนเนี่ยมันมีผลมากๆครับต่อการประสบความสำเร็จ ในชีวิตถูกป่ะถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความประมาทแน่นอนครับเราไม่ได้ไตร่ตรองเลยอะถูกป่ะไม่ต้องดูดวงก็รู้ว่าโอ้ชีวิตลำบากแน่นอนเพราะใช้ชีวิตวันต่อวันนะครับแต่ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท นะครับเราใช้ชีวิตด้วยการไตร่ตรองคิดก่อนทำนะครับดูผลลัพธ์ที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับมีการวิเคราะห์ก่อนสิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นมาโดยมีการทำทุกอย่างตามแผนงานของเรา ดวงเนี่ยเป็นแค่พื้นเฉยๆ แต่สำคัญก็คือ4ข้อที่ผมบอกครับเรานำพาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ไม่ต้องดูดวงครับผมก็ทำนายได้ชัดเลยว่าชีวิตคุณดีขึ้นได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับ ดูดวงเนี่ยนะครับลองดูนะผมเชื่อว่ามีหมอดูแม่นๆเต็มไปหมดเลยแต่อย่างไรก็ตามครับเราสามารถกำหนดชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเองเราดูลายมือครับแต่ลายมือยังอยู่ในกำมือเราเลยเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถเป็นคนหนึ่งซึ่งมีความโชคดีในชีวิตครับ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จครับขอให้พวกเราเป็นคนที่มีทั้งความสุขและความสำเร็จครับฝากไว้ครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ